Thairath News โชว์ช่วงนี้เราจะมาขยายประเด็นกับเรื่องของอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนให้คุณผู้ชมนั้นเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเพราะที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนซ้ำซากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเหตุผลก็เพราะว่ารถรับส่งนักเรียนไม่ได้มาตรฐานครับทางด้านผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนก็บอกว่าเกิดจากสี่ปัจจัยมาดูครับว่ามีปัจจัยใดบ้างทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ นายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ครับเป็นผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนหรือศวปถ.ชี้ให้เห็นถึงรากของปัญหารถรับส่งนักเรียนในประเทศไทยที่เกิดขึ้นบอกว่าเกิดจากสี่ปัจจัยหลักด้วยกันนะครับ คือหนึ่งผู้ปกครองไม่มีทางเลือกในการ เรื่องของการทำงานนะครับประกอบกับรายได้มีอย่างจำกัดทำให้ต้องใช้บริการรถรับส่งนักเรียนไม่สามารถไปส่งลูกเองได้ครับสองระบบการขนส่งที่แต่ละเส้นทางอาจจะมีรถประจำทางเพียงคันเดียวและมีเที่ยววิ่งรถอย่างจำกัดทำให้ต้องใช้รถส่วนบุคคลในหมู่บ้านที่ผ่านการตรวจสภาพแล้วไปเป็นรถรับส่งนักเรียนต่างๆนะครับขณะที่ข้อสามคือคนขับรถรับจ้างที่ใช้ที่มีสภาพเก่าแล้วก็ดัดแปลงนะครับให้สามารถ รับส่งนักเรียนได้จำนวนมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีการเกินที่สามารถบรรทุกก็ได้สุดท้ายครับสิ่งสำคัญที่สุดคือการกำกับดูแลที่ไม่ได้กลไกไม่ได้มีการใช้กลไกอย่างเข้มงวดแล้วก็ไม่มีเจ้าภาพในการทำงานอย่างชัดเจนครับ
การรับเด็กมาในจำนวนที่มากเนี่ยกับเอารถที่มาวิ่งเนี่ย สิ่งที่ต้องทำถัดมาคือว่าต้องดัดแปลงสภาพ เช่นถ้าเป็นรถตู้ก็อาจจะต้องเอาเบาะที่นั่งออกแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นแถว เอาเอามามาเรียงเป็นแถว สองหรือสามแถว เช่นเดียวกับรถปิกอัพก็ต้องเพิ่มไปอีกแถวตรงกลางอีกแถวหนึ่ง พูดง่ายคือการดัดแปลงสภาพเนี่ยมันก็ทำให้ บรรทุกเด็กได้จำนวนมากแต่ก็จะตามมาด้วยความเสี่ยง ความเสี่ยงที่สำคัญก็คือว่าเวลาบรรทุกเด็กเข้าไปยี่สิบ หรือปิกอัพบางคันบรรทุกได้เกือบสามสิบคนเนี่ย นะฮะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ย มันก็จะมีผลต่อเสถียรภาพของรถ
สถิติของการเกิดอุบัติเหตุของรถรับส่งนักเรียนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเกิดขึ้น หก ครั้งคุณผู้ชมครับได้รับบาดเจ็บไปเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามคน ถัดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสาม ครั้งมีนักเรียนได้รับบาดเจ็บไป สามร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับและเสียชีวิต ยี่สิบห้า คนขณะที่ปีถัดมานะครับปีที่ผ่านมาเลยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอุบัติเหตุ สามสิบแปด ครั้งนักเรียนบาดเจ็บไป สี่ร้อยสี่สิบเก้า คนและจำนวนนี้เสียชีวิตถึง สิบ คน และล่าสุดครับเพียง สาม เดือนแรกของปีนี้มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องของรถรับส่งนักเรียน เจ็ด ครั้งบาดเจ็บไป แปดสิบเอ็ด คน ขณะที่ประเภทของรถรับส่งนักเรียนที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือรถกระบะดัดแปลงที่บรรทุกเด็กจำนวนมากนะครับมีการเสริมที่นั่งขึ้นไปมากมายทำให้หลายครั้งที่เกิดเหตุมักจะกลายเป็นอุบัติเหตุหมู่และสูญเสียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ